ดอกอธิษฐานบอกพระพุทธศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธศักดิ์สิทธิ์จงช่วยลูกยา
สาธุเจ้สมตุ๋ย วันนี้เปิดกิจการวันแรกลูกค้าบันบ่เข้าเลยนะ เจ้สมตุ๋ยช่วยกิจการน้องจินเตอร์เจ้าเจ้ อุ๊ยไหว้แล้วก็ได้เลย สงสัยคำขอพร ใส่ อี เอ็ม เอส
ป้าป้าขา วันนี้ป้ามาดึกจัง ป้าป้าขา คอยป้านานจังหนังห่วงป้าเชื่อไหมไม่ได้มาไล่ตั้งพวงหิวจนแสบสวงเพราะหนูหนักห่วงคอยป้า ป๋าสั่งอะไรหรือยังแหมรู้ใจจังสั่งที่หนูชอบแป๊ะซะปลาช่อนตัวใหญ่ต้มยำน้ำใสหนูชอบชอบวุ้นเส้นกุ้งอบก็ดีอยากกินอยากกินหนูชอบชอบกุ้งเผาเอาตัวโตๆสั่งเป็นกิโลหนูชอบชอบป๋าขาไปเที่ยวกันไหมภูเก็ตเชียงใหม่หนูชอบชอบสร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือโทรศัพท์มือถือและหนูชอบชอบรถเก๋ง
และนี่ก็คือ ที จี ที หนึ่งหนึ่ง ไมรามณีพัฒน์สอง
We never said our love was evergreen, or as a changing as the sea. But please promise me that sometimes you will be. Oh, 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 oh.
ทำยังไงดีไปกันใหญ่แล้ว เจ๊สมตุ๋ยช่วยหนูด้วย
อ่ะเบาๆแล้วกันนะจัดไว้นะอ่ะอ่ะช่วงนี้มาสนุกงานเพลงของหลิวกันต่อเลยนะครับ
เดี๋ยวเราสนุกงานเพลงสนุกกันใช่ไหมครับ
โอ๊ย คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันจี๊ดมันคันอยู่ข้างในคันหูทีไรละขนลุกทุกที
คันหู
อาบน้ำสระหัวน้ำคงเข้า หนูก็เอาสำลีปั่นอย่างดี ปั่นจนแห้งก็ยังคันอยู่ดี จะหลับจะนอนนะจี๊ดจานเหลือทีคันหูทุกที โอ้ย
เออ เออ
คันหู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 ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจี๊ดมันคันอยู่ข้างในคันหูทีไรละขนลุกทุกที พี่จะหายาให้หนูหน่อยไม่งั้นต้องขอยังเก่าอยู่อย่างเงี้ย ตอนเด็กๆไม่เห็นเคยคันสักที พอเป็นสาวอายุยี่สิบกว่าปีหนูก็เริ่มมีอาการคันคันนะแอสเซอร์บอกคันหูไม่ได้
คันหู
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
เลสเตอร์เป็นไรคันหูยกมือหน่อยครับ
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันจริงคันอยู่ข้างในคันหูทีไรละคนลุกทุกที
ยกมือมา
หากใครรักษาให้หายได้ เอาอะไรจะยกให้ทันที จะฉีดยาของหลักเป็นอย่างดี จะลองให้ฉีดยาสักห้าหกทีถ้ายาพี่เขาดี หูหนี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 คงหายคัน
หูหนีครับ
ไอ้นั่นไงคันหู เซนเซอร์แป๊บ
น่าจะมีคนทันครับ
พี่จะหายาให้หนูหน่อย ฉันต้องคอยละเกาอยู่อย่างเงี้ย คอยไม่เคยไม่เคยคันสักที เลิกเป็นสาวได้แค่สองสามปีหูก็เริ่มมีอาการ คันคันเนาะ อุ๊ย คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจริงมันคันอยู่ข้างใน คันหูทีไรละคง ที หากใครล้างจางให้หายได้จะเอาอะไรจะทำให้ทันที จะกินจะฉีดละขอให้เป็นยาดี
จริงหรือเปล่า แน่ใจนะ
จะลองให้ฉีดยาสักห้าหกทีถ้ายาพี่มี หูนี้คงหายคัน
ขอเสียงปรบมือให้กับบัวผันโชว์ของเราค่ะ